สวัสดีครับ พบกับผมอิดิธิจาก MMA Thailand นะฮะวันนี้อยู่ในบทเรียนที่ สี่ ของการใช้เจ้าตัว Spin Bar จาก Homefittools นะครับในบทเรียนนี้นะครับจะเป็นการออกอาวุธต่อเนื่อง เป็นอาวุธชุดแล้วก็การ Counter Attack นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ออกกำลังกายในลักษณะของการบริหารในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่แล้วก็แขนดีกว่านะครับ อันแรกเนี่ยผมจะทำการต่อยเนี่ย เป็นตัวนี้นะครับจะเป็นการต่อยในลักษณะของ High Volume นะครับก็คือเป็นการทำซ้ำเยอะๆนะครับมันทำให้กล้ามเนื้อนั้นเกิดความทนทานแล้วก็ความแข็งแรงขึ้นมานะฮะ เริ่มจากการยืนตรงนะครับตอนแรกผมยืนแบบนี้ใช่ไหมครับคราวนี้ผมจะวางเท้าให้ห่างออกมานะครับห่างออกมาให้ระยะห่างเนี่ยห่างกว่าช่วงหัวไหล่นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วผมจะไม่ยืนขาตึงนะครับยืนหย่อนเข่าเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยไม่ต้องย่อเยอะนะครับนิดนึงพอนะครับจากนั้นผมก็ตั้งการ์ดแบบนี้เลยแล้วผมจะทำการต่อยไป ตรงตำแหน่งนี้นะครับอันแรกคือจะเป็นการต่อยสูงก่อนนะครับแล้วในการต่อยเนี่ยเราจะเห็นว่าเท้าเนี่ยมันจะย่ำสลับกับการต่อยนะครับจังหวะไม่จะสัมพันธ์กันนะครับดูนะครับดูช้าๆหน่อยนะครับปึ๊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 บเห็นไหมครับเป็นแบบนี้นะครับ พอเราทำเร็วๆนะครับมันก็จะจังหวะต่อเนื่องนะฮะทีนี้มาต่อยกับตัว Spin Bar นะครับผมก็จะเอาแค่สัมผัสนะครับในการต่อยครั้งแรกเนี่ยจะค่อนข้างจับทิศทางยากนิดนึงเพราะว่ามันจะเด้งไปเด้งมาเราต้องจับจังหวะนะครับแล้วก็ต่อยให้มันต่อเนื่องสำหรับมือใหม่หรือว่าคนเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำให้ต่อยประมาณห้าสิบครั้งนะครับถ้ารู้สึกว่ามันเมื่อยมากไปหรือน้อยไปเราสามารถปรับเพิ่มลดตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ ดูตัวอย่างนะครับนี่ ยืนนะครับห่างประมาณกว้างกว่าไหล่นะครับช่วงเท้าห่างกว้างกว่าไหล่แล้วแล้วก็ต่อยแบบนี้นะครับเอาแค่สัมผัสนะครับไม่ต้องเน้นความแรงนะครับให้เน้น speed หมัดแล้วก็ความต่อเนื่องของอาวุธนะครับ นับไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ อันต่อมานะฮะผมจะปรับตัวนี้เนี่ย ให้มันลงมาอยู่ในตำแหน่งประมาณช่วง ช่วงไหล่นะครับอันนี้จะเป็นการต่อยในลักษณะองศาเฉียงขึ้นใช่ไหมครับคราวนี้อีกครั้งหนึ่งเรามาต่อยในช่วงลักษณะ ที่องศาเนี่ยตรงไปข้างหน้านะครับ ต่อมาเป็นการต่อยท้องแล้วก็เปลี่ยนองศาในการโจมตีนะครับ เริ่มแรกเราต้องปรับเป้าตัวนี้ให้มาอยู่ในระดับตำแหน่งปกติที่เราต่อยทั่วไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรายืนการ์ดมวยนะฮะ แล้วทีนี้ครับให้เราลองเอียงมาด้านนี้นะครับ เอียงมาด้านนี้ทำมุมประมาณนี้นะครับ ให้เราบิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ กระโดดมาอย่างนี้นะครับ จากที่ตัวบิดด้านนั้นนะครับมาบิดด้านนี้แทนตรงนี้นะครับเราพร้อมที่จะโหลดหมัดแล้วนะครับให้เราต่อยเป็นหมัดฮุกที่ลำตัวเข้าไปปึ้ง ตอนนี้ตัวเราเราบิดมาด้านนี้ใช่ไหมครับ เราบิดมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก้าวมาต่อยปึ้ง บิด ก้าวมาต่อย ปึ้ง อันนี้จะยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูลองดูใหม่นะครับ ผมยืนให้ดูก่อนนะครับ บิด ก้าวมาต่อยปึ้ง บิดก้าวมาต่อยปึ้ง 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 บิด ในการก้าวนะครับเราจะกระโดดมาตำแหน่งเนี่ยเท้าตัวนี้จะมาอยู่แทนที่เท้านี้แล้วตัวเราเนี่ยมันเหมือนจะเป็นลักษณะเหมือนจากหันด้านนี้นี่ใช่ไหมครับเราจะหันมาด้านนี้มันจะคล้ายๆกับตัว L นะครับ ชาร์ปปัง ชาร์ปปัง ชาร์ป ต่อมาเป็น step การต่อยหมัดชุดนะครับหมัดชุดแรกนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะฮะ ตั้งการ์ดนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ต่อยที่บาร์นะครับ หนึ่ง สอง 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 โอเคครับพอคล่องแล้วมาหมัดชุดต่อมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง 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 สอง สาม สอง อันต่อมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตั้งการ์ดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ต่อมานะครับจะเป็นการโจมตีแล้วการป้องกันแล้วก็ตอบโต้สวนคืนนะครับ ชุดแรกนะครับจะเป็นหมัดหนึ่ง หนึ่ง สองบล็อกสองนะครับโดยอันแรกเนี่ยในหมัดแรกเนี่ยเรายับไปก็คือต่อยไขว้ปกตินะครับแต่อันที่สองเนี่ยจะแปลกกว่าชาวบ้านนิดนึงตรงที่เราจะต่อยมาด้านเดียวกับบาร์ตอนที่บาร์มันมาอยู่ด้านเดียวกับหมัดนะครับปึ้ง หมัดสุดท้ายก็เหมือนกันนะครับหมัดขวาเราจะต่อยมา ตอนที่บาร์อยู่ด้านเดียวกับหมัดเหมือนกันปึ้งมาตอนนี้เราบังนะครับ บิดตัวบังพร้อมกับบิดตัวนะครับ ตอนนี้โหลดหมัดข้างนี้ละอันสุดท้ายก็คือเป็นการต่อยสองแต่เราจะต่อยไปที่ลูกบอลนี้นะครับ ปึ้ง ดูใหม่นะครับผมทำให้ช้านะปึ๊บ ปึ๊บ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  ง่ายไหมครับใหม่นะครับหนึ่ง หนึ่ง สองบังสองดูใหม่นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สองบังสอง หนึ่ง หนึ่ง สองบังสอง step ต่อมานะครับเป็น หนึ่ง หนึ่ง บล็อกสามลำตัวนะครับก็คือแยบแยบบล็อกแล้วก็ต่อยฮุกเข้าที่ลำตัวนะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ แยบแยบบล็อกฮุก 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 ประมาณนี้นะครับตอนฮุกย่อลงมาด้วยนะครับ ดูนะครับแยบไปก่อน อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราแยบมาที่ข้างเดียวกับแขนนะฮะ ปึ้งอันนี้บังนะครับพร้อมกับย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ออกมาทุบเข้าไปที่ลำตัวนะครับแบบนี้นะครับ ดูใหม่นะครับ แยบแยบบังต่อย เอาใหม่นะครับ แยบแยบบังต่อยคราวนี้มาที่ pattern ถัดมานะครับเป็น pattern combo พร้อมกับหลบแล้วก็สวนอาวุธอีกเช่นเคยนะฮะมาดูอันนี้เลยนะครับมันจะเป็นการต่อยหมัดหนึ่ง สอง สาม สองแล้วก็ก้มพร้อมกับต่อยฮุกเข้าไปที่ลำตัวนะครับ ดูตัวอย่างจากนี้เลยครับหนึ่ง สอง สาม สองแล้วก็ก้มมานะครับตอนก้มเนี่ยครับเราต้องพยายามระวังนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยออกหมัดสวนมาเราก้มไปแล้วเราก้มให้พ้นระยะของหมัดนะครับโดยการที่ย่อขาลงมาเยอะๆนะครับบิดตัวพร้อมกับต่อยหมัดฮุกเข้าไปที่ลำตัวของเขานะครับ ดูใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สองก้มต่อย นี่นะครับเอาใหม่นะหนึ่ง สอง สาม สองก้มต่อย ก็จบแล้วนะครับสำหรับบทเรียนที่สี่ค่อนข้างยากขึ้นมาเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในบทเรียนที่ห้านะครับรับรองว่าสนุกกว่านี้แน่นอนครับขอบคุณครับ